3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก1ปีข้างหน้าถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองในการป้องกันการติดเชื้อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งครับหนึ่งเลยคือถ้าเดือนนี้คือเดือนมีนาคมวิกฤตนี้ไม่จบลงภายในเดือนพฤษภาคมโรงเรียนจะไม่สามารถเปิดได้ถึงโรงเรียนเปิดได้คุณก็จะไม่กล้าให้ลูกหลานของคุณเนี่ยไปที่โรงเรียนเพราะว่ามันจะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อได้อย่างรวดเร็วถ้าเด็กๆเนี่ยเขาไปรวมอยู่ด้วยกันแล้วเด็กๆเนี่ยเขาไม่เหมือนผู้ใหญ่เขาไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ว่าจะไม่เอามือเข้าปากไม่ใช้มือหยิบสิ่งของนู่นนี่แล้วจะมีการติดเชื้ออย่างรวดเร็วครับดังนั้นโรงเรียนจะถูกเลื่อนออกไป2คือ ถ้าเกิดผ่านไปครึ่งปีอาจจะ6เดือนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนที่มีเงินเก็บ 100,000 บาทจะอยู่ได้ถึง6เดือนแต่ถ้าใครมีเงินเก็บไม่ถึง100,000 บาทซึ่งผมไปสำรวจมาแล้วคนส่วนใหญ่ 80% ในประเทศไทยมีเงินสดเก็บอยู่ในบัญชีไม่ถึง 50,000 บาทหมายความว่าถ้าคุณใช้เงินเดือนละ 10,000 บาทคุณจะมีชีวิตอยู่ไปได้แค่5เดือนเท่านั้นถ้า5เดือนนี้วิกฤตไม่จบลงคนจะเงินเหลือ0บาทในบัญชีพอเงินเหลือ0งานก็กลับไปทำไม่ได้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อถูกรายงานอยู่ทุกๆวันบริษัทส่วนใหญ่ก็จะถูกปิดตัวลงโดยเฉพาะในกรุงเทพแล้วในกรุงเทพเป็นแหล่งของเศรษฐกิจแหล่งใหญ่แหล่งของผู้คนที่เข้าไปทำงานดังนั้นถ้ากรุงเทพไม่สามารถเปิดได้เนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อยังมีอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเริ่มเห็นคนไทยตกงานมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคนไทยตกงานคือใครครับอาจจะเป็นคุณที่ฟังผมอยู่อาจจะเป็นคนที่ตอนนี้กำลังดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไปเที่ยวสังสรรค์กลางคืนกับเพื่อนอาจจะเป็นเด็กวัยรุ่นที่เพิ่งจบใหม่จบมาปุ๊บก็ไม่มีงานทำเลยหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็น CEO ระดับสูงทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่ๆแต่ผลสุดท้ายเขาต้องปลดพนักงานออกเพื่อรักษาบริษัทไว้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเพราะยังไงเราต้องรักษาบริษัทไว้ดังนั้นเราก็ต้องปลดคนต้องไหมครับดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเป็นหมอเป็นผู้ประกอบการเหมือนผมก็ได้แต่คุณจะมองเห็นภาพออกเลยว่าถ้าคนไทยทั้งประเทศ77ล้านคนไม่ร่วมมือพร้อมกันเพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศไทยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแต่ผมรู้แค่ว่าถึงตอนนั้นเศรษฐกิจถดถอยครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยแน่นอนแต่ถ้าคนไทย77ล้านคนช่วยกันคือไม่ออกไปสังสรรค์เกินความจำเป็นออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นนะครับอย่างเช่นไปทำงานถ้าใครออกไปจากบ้านก็ต้องรู้จักการปกป้องตัวเองดูแลตัวเองปิดแมสตลอดล้างมือบ่อยๆผลสุดท้ายพอจำนวนผู้ติดเชื้อลงสถานการณ์กลับมาคลี่คลายสิ่งที่ผมกลัวจะไม่ได้เกิดขึ้นผมบอกวันนี้ก่อนเลยเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปประวัติศาสตร์ถ้าเกิด77ล้านคนไม่ช่วยเหลือกันผลสุดท้ายสิ่งที่ผมกลัวจะเกิดขึ้นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่พูดถึงก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นผลสุดท้ายคนที่ติดเชื้ออาจเป็นคุณก็ได้ครับ รักทุกคนนะครับ อยากให้คนไทย 77 ล้านคนมาร่วมมือกัน ไม่เกี่ยวครับว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับนโยบาย หรือว่าวิธีการใด ๆ ก็ตาม แต่ผมรู้แค่ว่าถ้าคนไทยไม่ช่วยพร้อมกัน 77 ล้านคน การติดเชื้อจะไม่หยุดลงในเดือน 2 เดือนนี้แน่นอนครับ รักทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนมาร่วมมือกันครับ สวัสดีครับ